ครับขอบคุณครับวันที่ 14 เมษายนนะครับเป็นวันครอบครัวนะครับและเป็นวันหยุดในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์บรรยากาศการท่องเที่ยวหลายพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นก็เป็นไปอย่างคึกคักครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวที่หาดบางแสน2ตำบลเขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นมีนักท่องเที่ยวต่างพาครอบครัวเดินทางมาพักผ่อนเล่นน้ำวันหยุดวันสงกรานต์และเป็นวันครอบครัวพร้อมรับประทานอาหารจำนวนมากทำให้แพของผู้ประกอบการเต็มนายกรุงนามสง่านายอำเภออุบลรัตน์พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกรมเจ้าท่าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกตรวจแพอาหารแบบจอดและแพอาหารแบบท่องเที่ยวพร้อมขอให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้และจากการที่มีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่หาดบางแสน2จำนวนมากทำให้แพอาหารแบบท่องเที่ยวกว่า 40 ลำถูกจองเต็มไปจนถึงวันที่ 17 เมษายนส่วนแพอาหารแบบจอดก็มีนักท่องเที่ยวใช้บริการแน่นทุกร้านส่งผลดีต่อผู้ประกอบการแพอาหารเป็นอย่างมากส่วนบรรยากาศการเล่นน้ำสงกรานต์ที่บ้านแห้วอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนางสาววารุณีสุดล่านายอำเภอซำสูงและผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้จัดงานสงกรานต์ภายใต้ชื่อถนนสมหวังระยะทางประมาณ100 เมตรเพื่อให้คนในหมู่บ้านและใกล้เคียงร่วมเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานบนถนนสมหวังถือเป็นพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์แบบปลอดภัยโดยไม่ต้องเดินทางไปเล่นไกลจากหมู่บ้านและคนที่มาเล่นน้ำจะมีผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองชุดชลบ และอปพลคอยดูแลเพื่อไม่ให้มีเหตุทะเลาะวิวาทนอกจากนี้ยังมีการตั้งจุดตรวจหน้าหมู่บ้านเพื่อห้ามไม่ให้มีการเมาและการดื่มแอลกอฮอล์ขับขี่ยวดยานพาหนะโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ออกไปนอกหมู่บ้านโดยเด็ดขาดซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดี นี่เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นช่วงนี้กลับไปทางกรุงเทพมหานครครับ
ขอบคุณค่ะคุณณรงค์ป้องเศร้าค่ะทางกองทัพบกเผยนะคะผ่านวันสงกรานต์ไป3วันค่ะมีพี่น้องประชาชนมาใช้จุดบริการประชาชนของกองทัพบก 2,730 คนค่ะ กองทัพบกโดยกรมกิจการพลเรือนฐานบกสรุปยอดประชาชนที่เข้าใช้บริการจุดบริการประชาชนของกองทัพบกในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะระหว่างวันที่ 11-17 เมษายนมีประชาชนเข้าใช้จุดบริการแล้วจำนวน 2,730 รายโดยในวันที่ 13 เมษายนค่ะมีผู้เข้าใช้บริการรวมทั้งสิ้น 527 คนประกอบด้วยการสอบถามข้อมูล 87 คนพักดื่มเครื่องดื่ม 15 คนซ่อมรถ 37 คนใช้บริการทางการแพทย์ 13 คนใช้บริการสุขา 138 คนร้องทุกข์แจ้งเหตุ 1 คนนะคะชาร์จโทรศัพท์ 2 คนและก็ใช้บริการอื่นๆอีก 134 คนค่ะสำหรับจุดบริการประชาชนของกองทัพบกนั้นมีตั้งอยู่จำนวนทั้งสิ้น 76 จุดทั่วประเทศระหว่างวันที่ 11-17 เมษายนนี้ในเส้นทางคมนาคมหลักและเส้นทางที่เป็นจุดเสี่ยงหรือว่าพบการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนอกจากการดูแลความปลอดภัยในด้านการเดินทางแล้วพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้หน่วยทหารทั่วประเทศและกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบกคุมเข้มมาตรการรักษาความปลอดภัยที่ตั้งหน่วยและการสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบตามแนวชายแดนทางนี้กองทัพบกพร้อมนำศักยภาพของกำลังพลเครื่องมือและยุทโธปกรณ์ออกปฏิบัติหน้าที่โดยต่อเนื่องในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นี้เพื่อดูแลอำนวยความสะดวกนะคะให้กับพี่น้องประชาชนมีความสุขตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ